สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ สวัสดีผู้หางานทุกท่าน ใครสนใจสอบบรรจุรับราชการนะครับ ของกรมสรรพากรนะ ในตำแหน่งนักตรวจสอบภาษีปฏิบัติการ โอ้บรรจุรอบแรกเยอะมากนะครับ สามร้อย อัตรานะ ใครต้องการจะเบนเข็มเข้าสู่การรับราชการ ในสภาวะที่หางานยากนะครับ แล้วก็มีความมั่นคงสูง ท่านติดตามได้นะ เดี๋ยวผมจะบอกสาระสำคัญให้นะครับ เป็นประกาศของกรมสรรพากรนะ เขาจะรับ สอบบรรจุ เข้ารับราชการในตำแหน่งนักตรวจสอบภาษีปฏิบัติการนะครับ ตำแหน่งที่ จะบรรจุ ครั้งแรกเนี่ยเขาบรรจุทั้งสิ้น สามร้อย อัตรา ซึ่งถือว่า เยอะมากนะครับ แล้วก็จะขึ้นบัญชีไปอีกนะ อัตราเงินเดือนก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทตามที่กพ.กำหนดนะ เดี๋ยวลักษณะงานที่ปฏิบัติ แล้วก็คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งเราจะดูท้ายประกาศฉบับนี้นะครับ เพราะสมัครเพียงแค่ตำแหน่งเดียวเนี่ยมันก็ ถือว่าไม่เยอะนะ หมายถึงว่าตำแหน่งเดียวแล้วก็รับจำนวนมากขนาดนี้เนี่ย ท่านจะหาสอบที่ไหนได้ครับ ยากมาก การรับสมัคร ให้ผู้สนใจสมัครทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ที่เว็บไซต์ของกรมสรรพากร เดี๋ยวผมแนบลิงก์ให้ท่านนะ ด้านล่างของคลิปนี้ ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกห้า จนถึงวันที่ ห้า สิงหาคม สองห้าหกห้า ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่เว้นวันหยุดราชการ และให้ท่านดำเนินการดังต่อไปนี้นะ ขั้นตอนแรกก็สมัครสอบที่เว็บไซต์ก่อนนะครับ ไปสมัครสอบเสร็จแล้วนะ กรอกข้อความให้ถูกต้องครบถ้วน ปฏิบัติตามขั้นตอนที่กำหนด เมื่อยืนยันข้อความที่กรอกแล้ว ระบบจะออกใบสมัครและแบบฟอร์มการชำระเงิน การชำระเงินค่าสมัครสอบก็ที่บมจ.ธนาคารกรุงไทยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็อัปโหลดรูปถ่ายหน้าตรงไม่สวมหมวกไม่สวมแว่นตาสีดำ ขนาด หนึ่งคูณหนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ ท่านก็แอดไฟล์อัปโหลดลงไปนะ แล้วขั้นตอนที่สี่ก็พิมพ์แบบฟอร์มการชำระเงินในกระดาษ เอ สี่ นะครับ ถ้าท่านไม่มีเครื่องปรินเตอร์ตอนนั้นก็ ท่านก็เซฟไฟล์ไปก่อนนะครับ แล้วก็ไปปริ้นปริ้นออกมาในภายหลัง แล้วก็นำแบบฟอร์มที่เราปริ้นออกมานะ ไปชำระเงินที่บมจ.ธนาคารกรุงไทย สามช่องทางนะ ไม่ว่าเป็นผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิสผ่าน เค ที บี ออนไลน์ Net Bank นะครับ หรือว่าจะเป็นที่ตู้ เอ ที เอ็ม ก็ได้ แต่ต้องชำระตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกห้า จนถึงวันที่ หก สิงหาคม สองห้าหกห้า นะครับ และผมแนะนำท่านว่า ถ้าท่านตัดสินใจสมัครก็ควรชำระเงินตั้งแต่เนิ่นๆ เพราะว่าเดี๋ยวรหัสประจำตัวเลขประจำตัวเนี่ยมันจะออก หลังจากท่านชำระเงินเสร็จสิ้นแล้วนะ และมีผลในการบรรจุแต่งตั้งด้วยนะครับ ลำดับต้นๆ เลขที่สอบต้นๆ ถ้าคะแนนเท่ากันเนี่ย โอกาสบรรจุก็จะมีก่อนคนอื่นนะครับ เห็นไหมว่าการสมัครจะมีผลสมบูรณ์ต่อเมื่อท่านชำระค่าธรรมเนียมในการสมัครสอบภายในเวลาที่กำหนดนะครับ ค่าธรรมเนียมในการสมัคร จำนวนเงินรวมทั้งสิ้น ห้าร้อยสามสิบ บาทนะ สำหรับผู้ที่ไม่มี ภาคกของกพนะครับ ภายในวันปิดรับสมัครสอบ ห้าร้อยสามสิบ บาทเนี่ยก็ประกอบด้วยค่าธรรมเนียมสอบ ห้าร้อย บาทนะ แล้วก็ ค่าบริการ ทางอินเทอร์เน็ต ค่าธรรมเนียมธนาคารอีก สามสิบ บาท รวมแล้วก็ ห้าร้อยสามสิบ แล้วก็อีกอัตราหนึ่งเนี่ย เมื่อเมื่อกี้ ห้าร้อยสามสิบ บาทเนี่ยสำหรับคนที่ไม่มีภาคกของกพนะครับ ถ้าท่านมีภาคกของกพแล้วเนี่ยท่านก็เสียเพียงแค่ สี่ร้อยสามสิบ บาท ก็เป็นค่าธรรมเนียมสอบ สี่ร้อย บาท ท่านก็สอบเฉพาะภาคขอ ก็คือความรู้ความสามารถที่ใช้เฉพาะตำแหน่ง ถ้าท่านผ่านไปอีกก็สอบภาคความเหมาะสมกับตำแหน่งคือภาคคอ ก็คือสรุปว่ามีภาคกอแล้วเนี่ยจะจ่ายถูกกว่าไป หนึ่งร้อย บาท เสียเพียง สี่ร้อยสามสิบ บาทนะครับ สมัครแล้วก็ไม่คืนเงินให้นะครับ ต่อไปนะสาระสำคัญอื่นๆนะ ท่านตรวจสอบข้อมูลนะให้ดีนะครับว่า ตรงกับหลักฐานของท่านหรือเปล่าโดยเฉพาะชื่อนามสกุล เลขสิบสามหลักอย่าให้อย่าให้ผิดนะ ถ้าไม่ตรงกันนี่คืองานเข้าท่านเลยนะท่านต้องไป จะไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าห้องสอบคือหลักฐานการแสดงตนกับ สิ่งที่ท่านสมัครไว้เนี่ยถ้าไม่ตรงกันเดี๋ยวเข้าห้องสอบไม่ได้นะครับ หลักฐานที่ต้องมายื่นในวันสอบวัดความรู้ความสามารถทั่วไป คือภาคกเนี่ยนะครับ ใครที่เสียห้าร้อยสามสิบ บาทท่านสอบภาคกด้วยใช่ไหมครับ และก็วันที่สอบภาคขอก็ยื่นเอกสารดังต่อไปนี้ก็คือ บัตรประจำตัวสอบที่พิมพ์จากอินเทอร์เน็ตนะที่อัปโหลดรูปถ่ายเรียบร้อยแล้วพร้อมลงลายมือชื่อในบัตรประจำตัวสอบให้ครบถ้วน ต่อไปก็คือบัตรประจำตัวประชาชน หรือบัตรประจำตัวข้าราชการ หรือบัตรประจำตัวเจ้าที่ของรัฐนะครับ ที่ ราชการออกให้เป็นฉบับจริงที่มีรูปถ่ายมีชื่อนามสกุล มีหรือลายมือชื่อนะครับ และที่สำคัญคือมีเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักระบุชัดเจนนะ และบัตรต้องไม่หมดอายุนะครับ ถัดไปเป็นสำเนาหลักฐานการศึกษาที่แสดงว่า เป็นผู้มีวุฒิตรงกับตำแหน่งที่สมัครสอบนะ สำหรับการตรวจสอบวุฒินะครับ ก็ มีระบบของกพเขามีลิงก์ก็มีวิธีการตรวจสอบวุฒิอยู่นะ สำเนา ปริญญาบัตรหนึ่งฉบับนะครับสำเนา ระเบียนแสดงผลการเรียน Transcript of Record อีกหนึ่งฉบับนะครับ นี่คือสิ่งที่ต้องเตรียมนะทั้งภาคกภาคขอนะอย่าลืมนะครับ แล้วก็ เมื่อกี้ภาคกตอนต่อไปคือผู้เข้าสอบภาคขอนะ ภาคขอต้องเตรียมบัตรประจำตัวที่พิมพ์จากอินเทอร์เน็ตอัปโหลดรูปถ่ายเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็บัตรประจำตัวประชาชน หรือบัตรอื่นที่ราชการออกให้นะครับ ที่มีลายมือชื่อและก็ไม่หมดอายุ คือท่านใดที่ที่ผ่านภาคกมาแล้วเนี่ยท่านก็จะเตรียมเอกสารน้อยหน่อย คือเฉพาะ บัตรประจำตัวสอบที่ปริ้นออกมานะครับ ที่โหลดรูปภาพ แล้วก็ลงลายมือชื่อกับบัตรเข้าสอบคือบัตรประชาชนแค่นั้นเอง แต่ใครที่ ไม่ผ่านภาคกมาท่านก็เตรียมเอกสารนะครับ ตาม ข้อ ห้าจุดแปด วงเล็บ หนึ่ง เห็นไหม หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วหลักฐานวันที่ท่านยื่น สอบวัดความเหมาะสมกับตำแหน่งก็คือการสอบสัมภาษณ์ ผมว่าเดี๋ยว ตรงนี้ก็รอประกาศผลสอบก่อนก็ได้นะ เพราะว่า วันสอบสัมภาษณ์ ถ้าท่านเตรียมไปเกิด บางคนที่สอบไม่ผ่านก็อาจจะเสียเวลานะครับ ก็เอาไว้ถ้าท่านสอบภาคกภาคขอผ่านก่อน ค่อยเตรียมก็ได้นะครับ ที่สำคัญเนี่ยต้องมีวุฒิการศึกษาตรงกับคุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่งนะครับ เดี๋ยวเราเราดูก็ได้ว่าจบอะไรมามาบ้างนะ อืม เขาจะประกาศรายชื่อผู้สมัครสอบแข่งขันนะครับ ให้ทราบล่วงหน้าไม่น้อยกว่า ห้า วันทำการ ในเว็บไซต์ของกรมสรรพากรนะครับ ก็เว็บไซต์เดียวกับที่เราสมัครนั่นแหละนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมแนบลิงก์ให้อยู่แล้วนะครับ หลักสูตรและวิธีการสอบแข่งขันนะครับ ถ้าไม่มี ภาคก นะครับของกพ ให้เข้าสอบเพื่อวัดความรู้ความสามารถทั่วไป โดยวิธีการสอบข้อเขียนคะแนนเต็ม สองร้อย คะแนนนะครับ เวลาสอบ สาม ชั่วโมงนะครับ แบ่งเป็น สาม ส่วน ก็คือเกี่ยวกับการคิดวิเคราะห์ หนึ่งร้อย คะแนนนะครับ แล้วก็มีภาษาอังกฤษ อีก ห้าสิบ คะแนน แล้วก็มีความรู้ลักษณะการเป็นข้าราชการที่ดีอีก ห้าสิบ คะแนนนะครับ ถ้าเป็นภาคขอคือความรู้ความสามารถที่ใช้เฉพาะตำแหน่งก็มีวิธีการสอบข้อเขียนสองร้อยคะแนนนะครับตามหัวข้อ ดังต่อไปนี้ใช้เวลาสอบสามชั่วโมงเช่นความรู้เกี่ยวกับบัญชีและวิเคราะห์งบการเงิน ความรู้เกี่ยวกับประมวลรัษฎากรนะครับความรู้เกี่ยวกับสภาพแวดล้อมข่าวสารเศรษฐกิจสังคมเทคโนโลยีของประเทศไทยและต่างประเทศปัจจุบัน แล้วก็ความรู้เกี่ยวกับกรมสรรพากรวิสัยทัศน์พันธกิจโครงสร้าง อำนาจหน้าที่ภารกิจนะครับตามเอกสารแนบท้ายประกาศนะแล้วก็ สอบสัมภาษณ์นะก็คือการวัดความเหมาะสมกับตำแหน่งนะครับนี่คือรอบสุดท้ายเลยนะครับ เกณฑ์การตัดสินนะ ถ้าเป็นการสอบภาคกของกพเนี่ยนะครับในส่วนของความสามารถในการคิดวิเคราะห์ต้องได้คะแนนไม่ต่ำกว่าร้อยละหกสิบ ถ้าวิชาภาษาอังกฤษต้องได้ไม่ต่ำกว่าร้อยละห้าสิบ ถ้าเป็นความรู้ลักษณะการเป็นข้าราชการที่ดีต้องได้คะแนนไม่ต่ำกว่าร้อยละหกสิบนะครับ ของแต่ละตำแหน่งนะครับแต่ละระดับวุฒิการศึกษาทั้งนี้ให้คำนึงถึงหลักวิชาการวัดผลด้วย ผู้สอบผ่านนะครับการสอบวัดความรู้ความสามารถที่ใช้เฉพาะตำแหน่งก็คือภาคขอนะครับ ต้องได้ไม่ต่ำกว่าร้อยละหกสิบนะ ถ้าใครมีภาคกอแล้วก็ท่านเอาภาคขอให้ได้นะครับไม่ต่ำกว่าร้อยละหกสิบ แล้วก็ภาคคอก็คือสัมภาษณ์ก็ไม่ต่ำกว่าร้อยละหกสิบเช่นเดียวกันนะครับ การบรรจุแต่งตั้งตามลำดับที่ในการเป็นบัญชีผู้สอบแข่งขันได้นะครับและได้รับอัตราเงินเดือนตามวุฒินะ กรมสรรพากรมีนโยบายให้ผู้ที่บรรจุแต่งตั้งอยู่ปฏิบัติราชการณหน่วยงานที่เลือก รับการบรรจุแต่งตั้งไม่น้อยกว่าสองปีก็คือบรรจุในหน่วยสองปีก่อนก่อนที่จะโอนย้ายไปหน่วยงานอื่นนะ ไม่รับโอนนะครับหรือไม่รับโอนผู้สอบที่แข่งขันได้นะครับ ไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้นนะ อาทีนี้มาดูนะครับเกี่ยวกับแนบท้ายประกาศเป็นลักษณะงานของตำแหน่งนักตรวจสอบภาษีปฏิบัติปฏิบัติการท่านจะ ทำงานด้านอะไรบ้างนะท่านก็ดูนะครับ ที่สำคัญต้องดูและดอกจันสามดอกเลยคือเรื่องเกี่ยวกับคุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่งบอกว่าได้รับปริญญาตรี หรือวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกันในสาขาวิชาการบัญชี หรือสาขาวิชาบริหารธุรกิจทางการบัญชีเห็นไหมครับ นี่คือลิงก์ที่ท่านใช้ตรวจสอบวุฒิการศึกษานะครับ และหลักสูตรที่จะสอบวัดความรู้ความสามารถทั่วไปก็คือคนที่ยังไม่มีภาคกอสอบตามนี้สามส่วน เมื่อกี้ผมก็พูดไปบ้างแล้วนะแต่ท่านต้องเตรียมตามนี้นะครับ ต้องปริ้นออกมานะ แล้วก็ความรู้ความสามารถที่ใช้เฉพาะตำแหน่งเห็นไหมครับ ถ้าผ่านภาคกภาคขอ ไปแล้วก็ท่านก็เตรียมตัวสอบสัมภาษณ์นะสามร้อยตำแหน่งผมว่าถือว่าเยอะมากนะครับเพราะว่า จะหาหน่วยงานไหนที่บรรจุครั้งแรกนะสามร้อยอัตราเนี่ยถือว่าโอ้โหหายากมาก ท่านใดที่สนใจมีคุณสมบัติตรงนะครับตามประกาศท่านก็เตรียมความพร้อมให้ดีนะ หวังว่าทุกท่านนะครับจะสอบผ่านเป็นข้าราชการทุกคน ขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์และกดแชร์สวัสดีครับ